ผมจะทำการทอยดินนะครับคุณผู้ชมครับลอกนาแล้วทอยดินเอามาปั้นคันนาให้ลูกค้านะครับคุณผู้ชมครับอ่า คิดว่าตรงนี้น่าจะทำทางเข้าหรือเปล่าครับอันนี้ไม่แน่ใจเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอามาปั้นคันนาให้ลูกค้าตรง ตรงบริเวณนี้ก่อนแล้วกันนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีแล้วกันนะผมไปครับผม เอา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  อ๋อเดี๋ยวเราจะต้องทอยดินนะครับรถดำของเราไม่มีอ่าเดี๋ยวเอาคันนี้แล้วกันนะ นะครับผมเดี๋ยวเอามาทอยดินกันเลยนะครับผมเอามาทอยดินเอ้ยทอยดินกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละคุณผู้ชมครับสี่สิบห้าดอลลาร์นะสี่สิบห้าเหรียญละกันนะครับคุณผู้ชมครับ ไปครับผม ปึ๊บโอเค จะชนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนลูกพี่ให้ให้ให้ไอ้นี้ก่อนเดี๋ยวผมคือเอาตรงๆมันต้องแบบ เป็นไอ้นี้รอบเลยนะคุณผู้ชม เอาตรงๆคือมันมันมันจะต้องแบบว่าเป็นคันนารอบเลยนะที่ที่ลูกค้าเขาต้องการนะนะครับผม แต่ว่าเราจะทำคันนาใหญ่คันนาเล็กอันนั้นมันมันมันอันนี้ผมไม่ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวอันนี้ไปทอยดินก่อนแล้วกันนะครับ ทอยดินก่อนทอยดินก่อน งานลอกนาครับผมลอกนานะครับฤดูกาลลอกนานะครับช่วงนี้นะครับผม อ่าฤดูกาลลอกนาครับผม ปึ๊บอ่า เดี๋ยวทำทางไปก่อน ตรงนี้เหลือดิน <laughs> เหลือดินไว้ทำไมเนี่ยพี่ ปึ๊บอ่ะ อันนี้เราจะเดินไปได้ยังไงวะเนี่ยเอาเดินไปเลยปะ เดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลยนะครับผม เดินไปเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นทางให้เองหรอกนะครับผมเดินไปเลย นี่แหละนี่ดินี่ดิเป็นทางไหมนะ เป็นทางไหมอ่ะทีเนี้ย เอียงเลยเนี่ยเห็นไหม มามามาเดี๋ยวทอยดินไปไปเทใส่นะไอ้นั่นก่อน เขาเรียกว่าไปเทไปเทตรงนั้นไปเทอ่าทำเป็นถนนไอ้คันนา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะเราต้องขึ้นตรงนี้หรือเปล่าโอ้ยตรงนี้มันขุดไม่ได้ลืมไป แม่งมึนชิบหายเลยขุดได้แค่ตรงภารกิจโอ้จะจำกัดอะไรนักหนา <laughs> จำกัดแบบจำกัดมากๆเลยคุณผู้ชมผมก็งงเหมือนกันนะครับมันจะทำไมเขาถึงจำกัดอะไรขนาดนั้นวะ เนาะ จำกัดแบบจำกัดเลยอ่ะอ่ะมันก็มองไม่ค่อยเห็นเนาะคุณผู้ชมนะอ่ะว่ากันไปแล้วกันนะครับโอ้โห มองไม่เห็นเลย <laughs> มองไม่เห็นเลยนะครับ โอ้โหเจ้าอ่ามองไม่เห็นเลยแล้วกันนะครับ ปึ๊บแต่ข้างล่างอะมองเห็นนะข้างบนแม่งมองไม่เห็นเลยวะเอาเห็นเห็นลางๆนะครับ เห็นลางๆเห็นลางๆ โอ้ชิวๆครับคุณผู้ชมครับชิวๆ เอียงๆนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตามจริงที่ยืน <laughs> ที่ยืนต้องเรียบๆนะครับอันนี้มันเอียงนะครับ เพราะว่าเราเราขุดนิดเดียวเอง ปึ๊บอ่าลอกมาเราขุดนิดเดียวเองนะครับคุณผู้ชม โอเคดึงมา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  คืออ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ อ่าในเกมเนี้ยเวลาแต่ง slope อะ มือถามว่ามือต้องนิ่งไหมนิ่งครับแต่ว่า ไม่นิ่งขนาดนั้นไม่ต้องนิ่งขนาดนั้นก็ได้นะครับถ้าเป็นฟาร์มสิบเก้าอ่ะมือต้องแบบต้องนิ่งเลยนะเพราะว่า ไอ้ฟาร์มสิบเก้าอ่ะมันแตะนิดเดียวเนี่ยมันไปแบบพรืดเลยนะครับมันไปแบบฟืดเลยแต่นี่นะคือแตะนิดเดียวนี่ไปแค่นี้เองนะครับผม อ่ามันทำอะไรแทบไม่ได้เลยครับเนี่ยไอ้ไอ้แค่เนี้ยแล้วแล้วพอแล้วพอเราแตะนิดเดียวอ่ะแล้วพอพอมันไปโดนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแรงมันจะไม่พอครับ เห็นไหมมันจะช้าขึ้นอีกนะครับ แรงมันจะไม่พอต่างจากฟาร์มสิบเก้าครับโอ้โหมึงจะแตะเบาแตะแรงนะครับ ไปอย่างเดียวอะแล้วไปแรงด้วยนะครับแต่นิดเดียวนะไปโคตรแรงเลยนะครับ ไปแบบฟรืดเลยอะนะครับผม ถามว่าทำไมผมถึงรู้ผมเพิ่งขับมาเมื่อกี้อะคุณผู้ชม นะครับก็เพิ่งถ่ายเกมฟาร์มสิบเก้ามานะครับ แม่งไปโคตรเร็วเลยอะ แต่เกมนี้ไปอย่างช้าเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็งานก็เหลือเยอะอยู่พอสมควรนะครับผมคุณผู้ชม จัดไปครับจัดไป จัดไปแล้วครับจัดไปเลยจัดจ้ากระเทียมดองครับจัดจ้ากระเทียมดองนะครับผมบึ้มบั้มซัมเบกันไปอุ้ยซัมเบกันไปนะครับผม เออว่ะเอาดินไปโยนไปปั้นคันนาดีกว่าไหม โอ้โยนเลยนะครับคุณผู้ชม อ่า ลูกค้าจ้างนะครับโอ้โยนสูงไปเลย งานลอกนานะครับ ช่วงนี้ก็ฤดูกาลลอกนานะครับคุณผู้ชมครับ เป็นฤดูกาลตัดอ้อย ลอกนาอัดฟางนะครับโอ้โหฤดูกาลแบบหลังจากเกี่ยวข้าวในฤดูกาลเยอะจริงเนาะ นะครับผมพอก่อนเกี่ยวข้าวนี่ไม่มีอะไรเลยนะครับมีแค่ปลูกมันเนาะก่อนเกี่ยวข้าวปลูกมัน อ่าถอนมันถอนมันแล้วก็ปลูกมัน อ่าถอนมันแล้วก็ปลูกมัน แล้วก็เกี่ยวข้าวนะพอเกี่ยวข้าวเสร็จฤดูกาลมาเพียบเลยนะครับ ฤดูกาลรถขุดนะครับฤดูกาลตัดอ้อยด้วย ปึ๊บมา ว่ามันวางทำไมมันวางคันสูงจังวะ สูงเกินไปไหมเนี่ย เดี๋ยวผมไปเอาเอารถไปเทก่อนแล้วกันนะครับ เอาดินไปเทก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวขออนุญาตทำตอนเช้าแล้วกันไม่ไหวกลางคืนไม่ไหวครับ อ่าเว้ยเงินเงินติดลบ พระเจ้าโอ้โหบริษัทผมเงินติดลบอีกแล้วคุณผู้ชม ชิบหายแล้วเงินติดลบอีกแล้วคุณผู้ชม ชิบหายแล้วนี่ผมจะไปเทตรงนี้เนี่ย ชิบหายเงินผมติดลบว่ะ เงินติดลบ อีเอาไงดีวะเนี่ย วิดีโอหน้าเดี๋ยวต้องขายดินนะครับคุณผู้ชมครับวิดีโอหน้าต้องขายดินนะครับวิดีโอนี้ไม่ไม่ไม่ไหวว่ะ โอ้ต้องขายดินครับต้องขายดินครับผม เพราะว่าเงินติดลบแบบเยอะมากเลยอ่ะ <laughs> ไม่เออเงินติดลบเฉยเลยวะแต่บดีมันไหลพูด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 มาอย่างนี้วะ แต่มันไหลดีจังอ่ะ เอ้าหมดมันยังไม่หมด หมดยัง ยังนะครับ หมดแล้ว เฮ้ยอะไรวะเงินติดลบเฉยเลยคุณผู้ชม โอ้พระเจ้าเอ้ย ติดลบได้ยังไงเนี่ย ตักดินให้หน่อยครับเฮ้ตักดินให้หน่อยครับ คันนาก็ยัง ทำไม่เสร็จเลยเงินแม่งก็มาติดลบอีก โอ้โหอะไรวะเนี่ยคุณผู้ชม เราจะเอาไงดีกับชีวิตเนี่ย ชีวิตเงินติดลบเนี่ยโอ้โห อันนี้ลอกนาไม่ค่อยหนานะครับ อุ้ยเสียงสมจริงมากเลยนะครับเวลาเทอ่ะ จัดไปครับจัดไป จัดไปเลยครับจัดไปเลย จวดจ้ากระเทียมดองครับจวดจ้ากระเทียมดองเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อ่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยรถเกือบคว่ำปะโถเอ้ยหลับใน หนังตาหนังท้องตึงหนังตาหนังตาเริ่มหย่อนครับคุณผู้ชมครับโอ้โห ง่วงกันเลยปะโถเอ้ย หลับในเอานะเนี่ย ง่วงชิบหายเลยเนี่ย พระเจ้า จัดไปจัดไป จัดไปเลยครับจัดไปเลย โอเคครับผมเดี๋ยววิดีโอนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยววิดีโอหน้า เดี๋ยวพาไปหาตังค์นะครับผมเจอกันใหม่ครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับแม่งได้เที่ยวเดียวเองอะไรวะเนี่ยโอ้โหโถ่